เอาไปให้แฟนดีกว่า
พวกเธอว่าหยังเกาะ พวกเธอสิเอาดอกคูณไปให้แฟนคือกันติ
แม่น แฟนฉันมักดอกคูณ ฉันเลยตั้งใจสิเอาไปให้เขา
คือกันเลย แฟนฉันก็มักคือกัน ฉันเห็นว่าช่อนี้มันงาม ก็เลยอยากเอาไปให้เขา
ฉันก็สิเอาไปให้แฟนคือกัน ดอกคูณมีตั้งบักหลาย เธอไปเอาต้นอื่นไป
ฉันก็อยากได้ดอกนี้ต้นนี้ มันงาม แฟนฉันมัก
ฉันก็สิเอาดอกนี้ไปให้แฟนฉันคือกัน เขามักดอกคูณหลาย เว้าแล้วก็นึกถึงความทรงจำเก่าๆ
เธอรู้บ่ เฮามักดอกคูณบักคักเลยเด้ ก็คือเธอนั่นล่ะ เฮาก็มักเธอคือกัน เฮาก็คุยกันมาสักพักแล้ว เฮาว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่ความสัมพันธ์ของเฮาสิพัฒนาต่อไป เป็นแฟนกับเฮาเด้อปอ
แฟนฉัน เขาขอฉันเป็นแฟน ใต้ต้นดอกคูณต้นนี้ล่ะ ฉันเลยอยากได้ดอกคูณอยู่ต้นนี้
เฮาก็มีความทรงจำกับแฟนอยู่ต้นดอกคูณต้นนี้คือกัน แฟนฉันน่ะ เอาดอกคูณต้นนี้ล่ะมาทัดหูให้ฉัน เพราะฉะนั้นน่ะ ฉันสิเอาต้นนี้
พวกเธอบ่ได้มีแค่ความทรงจำของพวกเธอดอก ของฉันก็มี
อย่าเพิ่งลืมตาเด้ออิง ลืมตาเด้ออิง สุขสันต์วันครบรอบเด้อ
อุ๊ย เธอเฮ็ดให้เฮาติกาย
แม่น เฮาตั้งใจเฮ็ดช่อดอกไม้ให้เธอเลยเด้ มีแค่ช่อเดียวในโลก
ขอบใจเด้อ เฮาฮักเธอเด้อ วันครบรอบ แฟนฉันเอาดอกคูณต้นนี้เฮ็ดช่อดอกไม้ให้ฉัน มื้อนี้วันครบรอบ ฉันก็อยากให้เขาคืน
พวกเธอก็ดูมีเหตุผลเด้ แต่ฉันก็ต้องการดอกคูณต้นนี้คือกัน
บ่ได้ สิเอาดอกคูณดอกนี้ไปให้แฟนฉันคือกัน
ฉันก็สิเอาคือกันแหม
ฉันจะเอาดอกนี้
ดอกคูณดอกนี้คืองามแท้
กาย
พวกเธอคือพากันมาอยู่นี่
อันนี้แฟนฉัน
อย่าบอกเด้อว่า
กายคบซ้อน
เกมแล้วกู
เธอมีโลกสามใบติกาย ตอบมา
เฮาขอโทษ
แสดงว่ามันเป็นเรื่องจริง พวกเฮาสามคนมีแฟนคนเดียวกัน ว่าอยู่ คือได้ไปเอาดอกคูณดอกเดียวกัน
เธอเฮ็ดแบบนี้ได้จั่งใดวะกาย ไปอยู่นำผู้นั้นที ผู้นี้ที อยู่นำไผก็บอกฮักผู้นั้น เคยฮักผู้ใดจริงจังบ่
เฮาก็ฮักทั้งสามอะ
เห็นแก่โต แบบนี้เขาบ่เอิ้นว่าฮักดอก เขาเอิ้นว่าเห็นแก่โต เธอบ่ได้ฮักไผดอก เธอฮักเจ้าของ
บ่แม่น เฮาฮักเธอปอ
แสดงว่าบ่ฮักเฮาติ
ฮัก เฮาก็ฮักเธอ
ถ้าฮักอีหลี มันต้องเลือกผู้ใดผู้หนึ่ง เลือกมาเลย เธอสิเลือกไผ
เฮาเลือกบ่ได้อะ เฮาอยู่กันคือเก่า คือจั่งที่ผ่านมาบ่ได้ติ พวกเธอก็ทำเป็นบ่รู้บ่เห็นอะ เฮาก็เป็นแฟนพวกเธอคือเก่า
เว้ามาได้เนาะ กูบ่เอานำดอก ไผสิเอาก็เอา ถ้ากูรู้ว่ามึงเป็นคนแบบนี้ กูบ่เสียเวลามาฮักมึงดอก ไผสิเอาก็เอาเด้อ กูบ่เอาดอก ดอกคูณเนี่ย
ปอ ปอ
กูบ่เอาคือกันแล้วเหรอวะ กูต้องการความฮักที่มีแค่สองคน กูบ่ต้องการแฟนที่ต้องหารกับไผ
แพท อิง เฮาเหลือแค่เธอคนเดียวแล้วเด้อ เฮามักเธอ แล้วก็มักดอกคูณนำ เฮาฮักเธอเด้อ
แต่กูซังดอกคูณ แล้วก็ซังมึงนำ
อิง เดี๋ยว สิถิ่มเฮาไปเบิดเลยติ อย่าเพิ่งไป